เผยภาพเครื่องจริง OPPO Find N5 โชว์ความบางขั้นสุด พร้อมเทียบกับ iPhone 16 Pro Max มีข้อมูลว่า OPPO Find N5 เรือธงจอพับรุ่นใหม่ของ OPPO เตรียมที่จะเปิดตัวทางการในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ และก็เริ่มปล่อยข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ ซึ่งหนึ่งในไฮไลท์เด่นของรอบนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องความบาง ล่าสุดก็ได้มีภาพเครื่องจริง เผยออกมาโชว์ความบางแล้วครับ โดยซูไวเบาผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์ PM OPPO Find Series ได้โพสต์ภาพเปรียบเทียบความบางผ่านไวโบ ที่มีทั้งเทียบกับเหรียญ1หยวน 2 เหรียญ หรือบัตรเครดิตเรียงกัน 4 ใบ จะเห็นได้ว่า OPPO Find N5 มีความบางที่ใกล้เคียงกันเลยครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอครับ เพราะยังมีภาพเปรียบเทียบความบางของ OPPO Find N5 กับ iPhone 16 Pro Max ให้ชมกันด้วยครับ ซึ่งจะเห็นว่าตัวเครื่องของ OPPO Find N5 เมื่อกางออกจะมีความบางเกือบครึ่งหนึ่งของ iPhone 16 Pro Max บางจนแทบเท่ากับพอร์ต USB Type C แล้วครับ โดยทาง PM ยังได้เสริมอีกว่า ชื่อของ Find N Series ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนกเสมอมา โดย Find N มีชื่อว่า Peacock Find N2 มีชื่อว่า Swan Find N3 มีชื่อว่า Snow Eagle และ Find N5 มีชื่อว่า Seagull เหตุผลที่ตั้งชื่อว่า Seagull ก็เพราะหวังว่า Find N5 จะกล้าหาญได้เหมือนกับนกนางนวลนั่นเองครับ ทางนี้ยังไม่มีข้อมูลยืนยันอย่างเป็นทางการออกมานอกจากเรื่องของความบางครับ คาดว่าคงทยอยเผยออกมาอย่างต่อเนื่องในสัปดาห์หน้านี้ เพราะรุ่นนี้มีแผนที่จะเปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับ